สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมในเกม Five Nights at Mango เย้ค่ะครั้งที่แล้วนะครับทุกคน ครั้งที่แล้วเป็นคืนที่ตรึงมากๆนะครับ ขนาดคืนที่3ยังตึงเลยและคืนนี้ ทุกคนว่าผมจะรอดไหม ทุกคนว่าผมจะรอดไหม ผมว่าไม่ครับ ผมว่าได้ ตายเกินไปตายเกินไปหลายรอบแน่ ไป งั้นเราก็ไม่รอช้าครับผมไปต่อกับคืนที่4กันเลย คืนที่4เย้ มา โอเคครับผม ไม่ต้องโทร โทรทำไมให้อายบ้านนาละหนวลน้อง เอาละครับอุ๊ยชิบหายเอ้ยเอ้ยเออ โหแค่แป๊บเดียวเอง เอาเอ้ย เดี๋ยวคุณหมูคุณจะโผล่มาบ่อยเกินไปละ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่มีใครนะครับ ตอนนี้น้องเป็ดน้องแมวส้ม เอ้ย น้องแมวส้มยังไม่มานะครับผม มีแต่น้องเชียร์ลีดเดอร์มาคนเดียว อ่ะยังไม่หันพูดจบเลยน้องในแมวส้มก็ตามมาติดๆนะครับ ตอนนี้กับเที่ยงคืนนะครับโว้ย โอเค โอเค ตอนนี้ยังอยู่ มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับนะ น้องเชียร์ลีดเดอร์คุง แต่ตอนเนี้ย นี่ไปซะ เอาละครับ ตัวนั้นเริ่มเดินแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับทุกคน โอเค ไหน เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ ยังอยู่ในขั้นแบบปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยหรือเปล่า เฮ้ย มันก็ไม่ปลอดภัยตั้งแต่เราเข้ากะดึกแล้วครับ ตั้งแต่เข้าเริ่มเกมนี้มันก็ไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกแล้วเนอะ เอ๊ะ ไม่มีครับผม อุ้ย อ๋อพี่ เอ้ย คุณหมู อ่าฮะ ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย อุ้ยอุ้ย ไปเลยพี่ไม่ต้อง อะไร เฮ้ย พี่ ไปยัง ไปยัง ไปแล้วเชียร์ลีดเดอร์ต่อ เขาเรียกว่าการทำงานแบบ tag team tag team เดี๋ยวนะ นี่ไง tag team ไปเลยไหมล่ะพี่ อะไรอะทุกคนเห็นไหม อุ้ยหมาเห่า ตรงเวลาเวอร์ เอ๊ะอย่ามาเล่นกับฉันนะ เอาละครับ ตอนนี้แมวดำไม่ขยับเลยครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่เดิม มีตอนนี้สองคนนี้ที่มาบ่อยสุดแล้วมั้งเนี่ย นี่รักเราขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าไง ไม่ต้องรักผมขนาดนี้ก็ได้นะ มาหาบ่อยจนเลยเนี่ย ไปเยี่ยมแม่คุณบ้างนะ อุ้ยกล้องสี่มีการผิดปกตินะครับ เดี๋ยวนะเฮ้อ เอาละ แหมไม่รู้เลย กลับไปที่เดิมยังอีก อุ้ยแล้วไม่ได้ที่เดิมไปไหนอะ ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยตึงว่ะ โอเคชีลีเดอร์ต่อ มาก็ไม่พักไม่พักนะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วใกล้พร้อมจะมาแล้วจะมาเต็มทีแล้ว ใกล้จะมาเต็มทีแล้วครับตอนนี้แมวดำยังอยู่โอเคตอนนี้อยู่ห้องนี้ตอนนี้ยังไม่มีการขยับนะครับผม โอเค คืนนี้ ไป โอเคไปแล้วครับ เอออุ้ยโอเคไม่มี อะไรอ่ะ บอกเลยโอ้ยตึงว่ะแบบ <laughs> โอเคครับตอนนี้ พูดไม่รู้เรื่องแล้วครับตอนนี้ แยกสมาธิไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเอ้ยติดทัน ด้านล่าง เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหม ฉันแทบบ้าตาย ไม่ <laughs> เป็นไรครับไป ไปอีกทีหนึ่ง มาคืนที่ 4เอาละมา ตอนนี้แหละ ฉันไม่ตายให้แกดูไอ้พวกแมวแล้วจริงพวกแกก็เข้ามา โอ้โห เอ้ย พี่คนแรกนะครับเปิดประเดิมด้วยน้องแมวเชียร์ลีดเดอร์ ซูซาซูซี่ซูซี่ซูซา โอเค ตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับตอนเที่ยงคืน เราครับดีครับผมดีครับผมดีครับผมตอนนี้แมวส้มเริ่มขยับแล้วนะครับอุ้ยหมูหมูใจเย็นหมู พี่ อย่านะอย่านะอย่านะอย่ายุ่งกับผมเลยขอร้องอุ้ยเริ่มยืนแล้วครับ น่าจะเป็น เรียกว่าอะไรดีเนี่ย น้องน่ายืนแล้วอุ้ยหมูหมู หมูนี้ชอบมาเกาะกองจังเลยอยากมีซีนแล้วไงฮะฮะ สงสัยแบบอยากเอ้ย โอเคครับ ได้ยินนะ ได้ยินนะ เออ โอเคครับ มา ตอนนี้กล้องส่องไม่มีเอ้ยหายแล้วมาแล้วใช่ไหมพี่ เรื่องแค่นี้นะผมต้านไหวอยู่แล้วเพราะว่าคืนที่3ผ่านมาก็ช่างเหนื่อยเหลือเกินคืนนี้ก็น่าจะ หนักหน่วงนะครับกระซวกไส้ อ้าย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอเคครับเราไม่มีโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาพร้อมกันอย่างนี้ให้ผมรับมือไงดีพี่ โอเค โอเคทุกคน ไป มาแล้วครับ ไป ไม่อยากฟังแกพูด เสียสมาธิหมด รู้ไหมว่าฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ออก เพราะฉันก็จะแปลให้คนไม่ออกเหมือนกัน เออ What the hell mean What the โอ้ มันคืออะไรอะทุกคน ผมไม่รู้อ่ะ อ่าฮะ ครับ เอ้ยยังไม่มายังไม่มา มาแล้ว มาแล้วก็ปิดไปสิครับ ปิดอัดหน้าไปเลย ปิดอัดหน้าไปเลย ให้มันรู้ว่าเราตัวมัม ตัวมัมไม่ต้องแคร์ครับ ปิดอัดหน้าไปเลยครับทุกคน อย่าไปหย่อง อย่าไปกลัว มันก็แค่หุ่นยนต์แมว จากศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มันก็แค่หุ่นยนต์แมวเองครับ กับหุ่นยนต์หมู ถ้ามีหุ่นยนต์ยีราฟแล้วก็หุ่นยนต์ม้าหน่อยนะ เปิดสวนสัตว์ได้เลยทุกคน แหม เออ โอเค แมวอยู่ที่เดิมครับ ตอนนี้อยู่2เตียงทีนี้ นี่เริ่มลุกแล้วครับผม เริ่มทำงาน ใครจ้างพวกแกทำนี่ เดี๋ยวฉันจ้างกลับได้ไหม แกนี่ทำงานขยันขันแข็งจริงๆเลย ไม่ใช่ความสามารถในทางที่ผิดนะเนี่ย ถ้าพวกแกเอางานไปทำ เอาแกแบบทำงานได้แบบนี้บ้างก็คงจะดี โอเคครับ ยังไม่มานะครับตรงนี้ ยังไม่มาครับ น้องเชียร์ลีดเดอร์ อย่านะครับ อย่ารัวขนาดนั้น ผมตามไม่ทันนะ ผมก็แค่คน มีสองขาสองแขนเหมือนกัน เอ้ย ปิดทัน แหม เสี่ยวมากมากิ้ง เป็นจังหวะ โอ เค ทุกคน ต่อครับ ต่อ เราจะไม่ยอมแพ้แล้วนะ ปิด ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด รอให้มันพูด มันจะพูดอะไรนะครับทุกคน
Hey, what's up? So, turns out I'm fired. Yeah, I tried tampering with the animatronics and they caught me. So, guess I'm fired now. I'm just here to tell you to just keep doing what I told you to do and try to remember everything you've learned. They are robots, so they have very specific movements. If you see them in a place, you know where they'll be next.
ผมมาต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกคน
And, well, if you ever want to get fired, you know how to now. So, good luck.
มาบอกว่าผมโชคดีเนี่ยนะ แหม พี่เอ๋ย พี่ลองมาเป็นผมไหม ฮะ พี่ลองมาทำไหม พี่ลองมาเจอแบบนี้ไหม แหม กูดลักพูดออกมาได้ เดี๋ยวประตบปากแตกเลย เอ้า อะไรวะ ต่อกันยาวๆเอ้ยตายแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ผมก็เล่นเกมนี้มาจนแก่แล้วนะครับและแก่แล้วครับยังไม่ผ่านเลยครับตอนนี้ ไหน ไหนฉันรับมือแกมาเป็นร้อยๆรอบแล้วเนี่ยฮะฉันจะตายหาอยู่แล้วให้ฉันได้ลงรองอย่างสงบเถอะ ไหนนางจีเดอร์ไอแม่หนูนี่ มาอีกแล้วมาตลอดเลย ไปอยู่นิ่งๆบ้างเหรอพี่ฮะ เป็นแจ้เป็นสาวเป็นงามเป็นสาวเป็นแซ่มาหาผู้ชายถึงห้องได้ยังไง นี่ปิดประตูอัดหน้าไปหนึ่งที เอาละครับตอนนี้โอ้ยอย่ามาหลอกตานะ เราอยู่กันมานาน ถ้าจากกันคงไม่ดีนะครับ เอาละครับตอนนี้ตอนนั้นก็ลุกแล้วแมวอะไรก็ไม่รู้ลุกแล้วไม่ใช่แมวดำหรือเปล่าน่าจะเป็นแมวดำเอ๊ะอย่าที่อาจจะมาหลอกตา ตาเห็นนะตารู้ตาเห็นตาเห็นหมดแหละใครทำอะไรอ่ะ เนี่ยอุ้ยกดไม่ไปเว้ย เสียวเสียวเสียวจังเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็ไปครับกลับที่เดิมเชิญกลับที่ของคุณเลยไม่ต้องมาแล้วนะ ไม่ต้องมาแล้วไงฉันบอกว่าไม่ต้องมาแล้วไง ตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งกับผมใช่กับผมนี่แหละอุ้ย ฟุบฟุบ โอ้ยโอ้ย What the fuck is you มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันไวเกินไปนี่เกมมาชัดเลย <laughs> ทุกคน ถ้าคุณแก่ไม่ผ่านก็ต้องเป็นเสียงผู้หญิงแล้วเผื่อเขาจะใจดีขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน เอาละค่ะตอนนี้ ไงคะ ตอนนี้มาคนแรกเลยค่ะแมวส้ม เอาละค่ะ แมวส้มมาแล้วไงก็คะไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเลยค่ะ เอ๊ยยังไม่มาอีกเหรอ มาหาฉันถึงห้องเนี่ยคิดอะไรกับฉันป่ะหรือเปล่าเอ้ย มาหาฉันถึงห้องเนี่ยคิดอะไรหรือเปล่าคิดอะไรหรือเปล่าคะ ฉันเขินนะคะเนี่ยมาหาฉันถึงห้องเลย น้องเชียร์ลีดเดอร์หายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่นี่ค่ะ พอ เสียง ปิดไป เอาละครับอุ๊ย โอเค อย่า ตอนนี้ผมเหนื่อยมากครับทุกคนทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเราจะผ่านคืนนี้ไปด้วยกัน ซึ่งน่าจะผ่านได้นานแล้วถ้าเรามีสติมากกว่านี้นะ หรือเปล่าหรือเป็นเพราะเกมเอ้ยผมก็ว่าผมก็เล่นดีอยู่นะ ไม่หรอกเกมเขาดี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับแมวส้ม เราปิดไป เฮ้ย กดได้ไปอีกแล้ว โอเคทุกคน มาอีกแล้วกับน้องชีริเดอร์ เจอกันทุกวันไม่เบื่อกันบ้างหรือไง ผมเบื่อหน้า เบื่อหน้าแล้วนะ ปิดประตูไล่กี่ครั้งก็ยังมา นี่ฉันว่าฉันปฏิเสธแบบนิ่มนวล นุ่มนวล เฮ้ย นุ่มนวลแล้วนะ เออ เออ มา มา แน่จริงก็เข้ามา ไอ้พวกแก เอ้ย ไอ้พวกแมว พวกแกอะไร เดี๋ยวฉันนี่แหละจะเป็นคนปราบแมว เขาเรียกว่าหมอแมว เอาค้างทุกคน What เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีเกมก็ค้างมากิ้ง ให้ เฮ้ย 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 โอเค ตอนนี้อยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่มานะครับ แมวส้ม แมวส้มผู้เกรียงไกรยังไม่มานะครับ ไป ไป เดี๋ยว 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 ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ โอเคครับ มันน่าจะไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะแจ้งอยู่2เรื่องนะ นั่นก็คือเรื่องแรกก็คือ ที่ผมอ่านว่า Five Nights at Mango นะครับ ผมอ่านผิดนะครับ ทุกคนขอโทษนะ มันอ่านว่า Five Nights at Maggie นะครับทุกคน แล้วก็เหมือนว่าเรื่องที่2เหมือนว่าเกมนี้จะบั๊กหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพราะว่าผมเล่นไปหลายครั้งมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ใช้หลายวิธีมากๆแล้ว แต่ก็ไม่สามารถชนะได้ครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ไอตัวที่หุ่นนะครับ มันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม อยู่ที่เดิมไม่ได้ขยับไปไหน แล้วผมไปรับมืออีกตัวหนึ่งปุ๊บ รับมือเสร็จตัวหุ่นตัวนั้นโผล่มาเลยครับ เพราะว่าเกมนี้น่าจะมีบั๊กนะครับผม เอาไว้อีกสักพักอะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่ดูดีว่าบั๊กมันจะแก้หรือยังนะครับผม รออัปเดตแอป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว